ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Full Gass วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับรถถังสุดล้ำจากยุคสงครามเย็นที่ยังคงทรงพลังและน่าเกรงขามในปี สองพันยี่สิบหก กับ T-80UD รถถังสายพันธุ์โซเวียตที่ถูกปรับแต่งมาใช้งานในประเทศไทย T-80UD เป็นรถถังหลักรุ่นหนึ่งในตระกูล T-80 ของโซเวียตที่โดดเด่นด้วยระบบขับเคลื่อนดีเซล แทนที่เครื่องยนต์กังหันแก๊สของรุ่น T-80U แบบดั้งเดิมจุดเด่นของเครื่องยนต์ดีเซล คือความประหยัดและง่ายต่อการดูแลรักษา ซึ่งเหมาะกับสภาพการใช้งานของกองทัพไทยในเขตร้อนและภูมิประเทศที่หลากหลาย ประเทศไทยได้รับ T-80UD ผ่านความร่วมมือด้านการทหารกับยูเครน และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้มีการปรับปรุงโมเดลใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย ด้วยเทคโนโลยีใหม่เช่นระบบควบคุมการยิงดิจิทัลเซ็นเซอร์ความร้อนและระบบป้องกันตัวเองแบบ active เพิ่มศักยภาพในการรบทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน T-80UD มีปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังได้ นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะกับการป้องกันตัวจากภัยคุกคามทางอากาศและภาคพื้นดิน ระบบเกราะของ T-80UD ที่ใช้ในประเทศไทยยังได้รับการอัปเกรดด้วยเกราะปฏิกิริยาแบบ ERA รุ่นใหม่ที่สามารถดูดซับแรงระเบิดจากหัวรบต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ลูกเรือมีความปลอดภัยสูงขึ้นในการปฏิบัติภารกิจ ภายในตัวรถมีระบบควบคุมที่ถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย ปรับปรุงตามความต้องการของทหารไทย โดยยังมีการเพิ่มระบบแสดงผล เอช ยู ดี และกล้องวงจรปิดรอบคันรถทำให้ผู้บังคับบัญชามองเห็นสถานการณ์ภายนอกได้ชัดเจนรอบทิศทาง ในปี สองพันยี่สิบหก T-80UD ยังถูกใช้ในภารกิจลาดตระเวนชายแดนและฝึกซ้อมรบร่วมกับพันธมิตรอย่างต่อเนื่อง โดยกองทัพไทยได้แสดงศักยภาพของรถถังนี้ในการฝึก Cobra Gold และการฝึกร่วมภายในประเทศเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของระบบอาวุธและการประสานงานระหว่างหน่วย แม้จะเป็นรถถังที่มีต้นกำเนิดจากยุคสงครามเย็น แต่ T-80UD ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถพัฒนาและใช้งานได้อย่างต่อเนื่องในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การอัปเกรดทางเทคโนโลยีและการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องช่วยให้มันยังคงเป็นหนึ่งในกองกำลังเกราะหลักของไทย สำหรับใครที่ชื่นชอบรถถังและเทคโนโลยีการทหาร ต้องบอกเลยว่า T-80UD ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถถังที่น่าจับตามอง ด้วยพลังเครื่องยนต์ดีเซลที่ทนทานเกราะอัปเกรดและระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย มันพร้อมรับมือกับสถานการณ์รบในทุกภูมิประเทศ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Full Gass เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดมันจากโลกยานเกราะและยานพาหนะทางทหาร เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ